อ่า เราจะมาทดสอบ ชุดนอนนาตาตั้ง <laughs> ตั้งแน่กาแฟ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะครับ มันจะใช้ได้ไหมเตาแก๊สอย่างดี กับกระทะ หนักมาก มันจะทอดสุกไหมครับ เรามาดูกันนะ อันนี้เป็นที่บดกาแฟ เอาไว้จัดตอนเช้า ลองกันเลยดีกว่า นี่ก็อาหารเย็นนะครับ จัดเลย อ่ะกำลังทำอาหารเย็นกันนะครับ
เฮ้ย
ลองของใหม่
มีแต่ของใหม่
กระทะเทฟลอน
ออกมาเพื่องานนี้เหรอ
ใช่ออกมาเพื่องานนี้เลย แล้วก็มี เนื้อสไลด์นะครับ
เนื้อย่าง
หมัก <laughs> หมักพริกไทยดำอย่างดี
อุ้ยร่วง
ตอนนี้กำลังนัวอยู่
อ่ะ เปิดไฟแรงๆแล้ว น้ำ
แรงใช่ไหม เปิดไฟเนี่ย
อืม นี่แหละเป็นการต้มไปเลยในตัว
<laughs>
มันไม่ตรงเลย ต้มกุ้ง
กลายเป็นต้มกุ้ง เริ่มเดือดแล้วนะครับ
ต้องให้มันอยู่ตรง
<laughs> น้ำแข็งละลาย ไม่ใช่เริ่มเดือด บรรยากาศ
มืดมาก
วันนี้ หนาวอยู่ครับวันนี้ อากาศเย็นน่าจะประมาณสักสิบแปดองศาตอนกลางคืน ท้องฟ้า มีเพื่อนเยอะอยู่ครับวันนี้ โอ้เห็นเล็กๆอย่างนี้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับนี่เดือดแล้วเนี่ย ควรชุยชุย <laughs> โอ้ กำลังเดือดแล้วนะครับ อาหารเย็นของเรา เนื้อด้วย กำลังหมักได้ที่เลยครับเนี่ย
ไหตีเหลา
อ๋อแล้วก็มีไหตีเหลาครับ เห็นว่าอย่างนั้นนะ ไม่เคยกินเหมือนกัน กำลังจะลองอยู่
กันให้มันถูก
<laughs> เดี๋ยวรอกุ้งสุกเราก็จะเอาเนื้อ ไปลองย่างดูนะครับ นี่ก็เนื้อลงไปแล้วนะครับ อ๋อควันชุยชุย โอ้แป๊บเดียว อืม โอ้ ออกทัวร์ออกแคมป์ได้เลยนะครับอย่างเงี้ยสบายสบายอุปกรณ์ครบ เต็นท์นอน อืมกลิ่นหอมแล้วนะครับ โอ้ หอมไม่หอมก็ยังไม่วางมือเลยครับ <laughs> ใส่อย่างเดียว
เรียบ
ไปวิ่งเล่นปะ อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาปั่นกาแฟกันนะครับ เครื่องปั่น ดูก่อนว่ามันจะได้ไหมครั้งแรก ใส่ลงไปเลยนะครับ เราก็ใส่ลงไป ครั้งแรกนะครับไม่รู้จะปั่นได้ไหม จะได้กินกาแฟไหม หมุน เหมือนว่าจะไม่ปั่นเลย อ๋อต้องท่านี้ครับโอ้ผิดท่าน่าจะเป็นเงี้ย โอเคเริ่มมีเสียงนะครับ จะได้กินหรือเปล่าไม่รู้ครับ โอ้โหหล่นเลย โอ้น่าจะนานจนเมื่อยมือแล้วครับ มันไม่เห็นมีวี่แววครับ ใช้งาน เมื่อกี้ใส่ผิด <laughs> โอเคครับ ล้นละ จากนั้นก็ปิดฝา โอเค แล้วเราก็เริ่มปั่นกันเลยนะครับ อ๋อ ไม่รู้ใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ
ลองดูข้างล่าง
น่าจะสักพัก ออกแรงตอนเช้าพอดีครับ หายหนาว <laughs> เริ่มมีผงออกมาแล้วนะครับ แต่น่าจะได้เหงื่ออยู่
ไม่ไม่วาง อ๋อได้แล้วน่ะ
โอเคปั่นต่อไป <laughs> พอครับ โอ้โห น่าจะ <coughs> เมื่อยเลยนะ เดี๋ยวจะหมด เดี๋ยวใส่เม็ดไปเยอะ ลองดูไหม
เลย
ปั่นแล้วก็เทกาแฟใส่นี้นะครับ พอให้มันเต็มฝา พอดีๆ
แล้วแม่งลากยาวอ่ะโคตรเก่งเลยอ่ะไอ้เหี้ยมีช็อตหนึ่งอ่ะ จับจับเวลาแล้วนาทีหนึ่งกว่าๆ ไอ้ปาบอก เชื่อมีวัวป่า
เนี่ยครับ เต็มแล้วก็เทน้ำใส่
แล้วมึงพูดทำไมล่ะ
จานนะครับ
ไอ้มีลากยาวเลย วัว งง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 ง ใจยี่ผาย
นี่ครับ น้ำ ก็ใส่ไปเลย
มีวัวป่า บอกว่า กูถึงวัวกูก็ตกใจกูก็ขำเลยรู้ว่ากูตื่น
นะครับ แผ่นกรองใส่เข้าไป
สิบล้อโบออฟ โวป๊อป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 
เสร็จก็ปิดเลยนะครับ
เหมือนชนวัวอ๋อ น่าจะรู้ว่ามีช่วงหนึ่ง
โอเค ทีนี้เราก็จะมาต้มกัน อ้าว แล้วก็รอนะครับทีนี้ ครับ ได้กลิ่นแล้วนะครับ ควันออกชุยๆเลย เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ ว่ามันขึ้นมาหรือยัง เปิดเลย โอ้โห ขึ้นมาแล้วครับ น้ำกาแฟของเรา อืม เดี๋ยวเราก็จะมาชิมรสชาติกัน นั่นจะเป็นไง มานะครับ เทลงไปเลยครับ ได้มาแล้ว โอเค เรียบร้อย
แก้วเดียว
<laughs>